สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ก็กลับมาเจอกับพี่นัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ ไหนมาดูซิ มื้อเย็นวันนี้มีใครขาดเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ กับเกลือหรือน้ำปลาแสดงว่าน้องๆเนี่ยชื่นชอบอาหารรสเค็มเป็นพิเศษเลยนะคะ แต่อย่ารับประทานมากเกินไปค่ะ เพราะรสชาติของอาหารต่างๆนะคะ มีทั้งคุณและโทษค่ะ อย่างรสเค็มเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ ข้อดีของรสเค็มเลยก็คือโซเดียมเป็นส่วนประกอบสำคัญของเกลือทำหน้าที่สำคัญในการควบคุมความสมดุลของเหลวในร่างกาย รักษาความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติค่ะ ช่วยควบคุมระดับความเป็นกรดและด่างของเลือด และก็ช่วยขับร้อนอีกด้วยค่ะ และก็ยังมีข้อเสียอีกด้วยนะคะ ข้อเสียคือเมื่อร่างกายของเรามีปริมาณโซเดียมจากเกลือสูงกว่าปกติ ร่างกายจะพยายามขับออกทางปัสสาวะ ส่งผลให้เรารู้สึกคอแห้ง กระหายน้ำ ร้อนใน หรือถ้าหากเป็นมากถึงขั้นภาวะขาดน้ำได้เนี่ย นอกจากนี้รสเค็มจะทำให้เลือดในร่างกายไหลเวียนช้า ทำให้ความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเรานะคะกินอาหารรสจัดไม่ว่าจะหวานเกินไปเค็มเกินไปก็ส่งผลทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะกินอยู่ในรสชาติอาหารในระดับที่ปานกลางนะคะ พี่นัตตี้เข้าใจนะคะ ถ้าสมมติว่าน้องๆเนี่ยชอบกินเค็ม พี่นัตตี้ก็ชอบกินเค็มค่ะ แต่ว่ากินแล้วก็คอแห้งหิวน้ำตลอดเวลาเลยนะคะ พี่นัตตี้ก็จะเริ่มฝึกค่ะ อย่างวันหนึ่งเราใส่น้ำปลาสักช้อนหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้เราอาจจะลดเหลือแค่ครึ่งช้อน หรืออะไรแบบนี้ค่ะน้องๆ ยังไงน้องๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ ช่วงหน้าก็ยังมีนิทานดีๆมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ ไปสนุกกับการ์ตูนกันก่อนค่ะ